มาอีกเกมนึงนะครับกับเดโมกอร์กอนนะครับผมอันนี้ผมเจอตี้สี่นะเมื่อกี้ มากัน <laughs> น่าจะ เอาเรื่องเอาราวกันอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคก็ วางหลุมไว้ดื้อๆอย่างเงี้ยอ่ะ โอเค ก็วางนู้น ในจุดหนึ่ง วางแถวที่ล็อกเครื่อง โอเคเห็นแล้วเมื่อกี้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 เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> เขาเรียกว่าสายสายแอบเนียนแอบย่องสปินเหรอ นี่อุตส่าห์แบบสายหน้าแล้วนะทำไมยังแบบว่า <laughs> ไม่หลบอีก โอ้โหวิ่งมาทางนี้เหรอ มีคนเอาไฟฉายมาด้วยคนหนึ่ง มีคนถือไฟฉายมานะ โอ้โห ปั่นไฟกันแบบ เมื่อกี้คือเครื่องหนึ่งอ่ะคือคนนี้คือแบบเขาเดินผิด เดินผิดทางนั่นน่ะนั่นคือคนเดินผิดทางนะครับนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเผื่อประตูนะผมผมว่าผมน่าจะไม่ทันว่ะดูดูทรงไม่น่าจะทัน เอ้า เมื่อกี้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 นู่นนู่นนั่นนู่นนู่นเห็นไหมเม็กซ์โทมัส ถือไฟฉาย ของฉัน อ้าวหายไปไหนแล้ว โอ้โห เมื่อกี้เม็กซ์โทมัส ถือไฟฉายหายไปไหนแล้ว โอ้ เควนตินเนี่ย เออเออวางนี้ด้วย โอ้โห อืม สายเนียนนะคนเนี้ย โอ้โหไร่ข้าวโพดเป็นอะไรที่มองยากอะ มองยากมากอะไร่ข้าวโพดอะ มันมองยากแล้วมันไอ้นี่ยากอะ แล้วใครถือไฟฉายวะผมจำหน้าตาเขาไม่ได้อะคนถือไฟฉายอะ ไม่มีบาร์บีคิวอะประเด็นคือผมอยากมีบาร์บีคิวคือไม่ต้องเอาแต้มมาแต่ขอแบบแขวนและเห็นออร่า ไม่งั้นผมไม่รู้จะไปต่อที่ไหนอะ โอ้โห เซอร์สองพันยี่สิบเอ็ดนี่คือแขวนเป็นสองครั้ง โอเคเควนติน มองไม่เห็นน่ะ คือมองไม่เห็นน่ะเควินตินไอ้ไร่ข้าวโพดอ่ะ อืม อ๋อเมื่อกี้ถ้ากระชากไปโดนแล้วนะ โอ้โห จุกเทพเหรอ จุกแมทเทพ ปั่นไฟกันแบบเร็วจัดเลย เอ้า แล้วเขาไม่มีเสียงเจ็บด้วย น่าจะมีตายยากอยู่ทีนึง โอ้โหกว่าจะไล่ได้แต่ละคน โอเคตรงนี้เดี๋ยวว้าไปเครื่องนู้นเลย ว้าว้าไปเครื่องนู้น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 เครื่องหน้าประตูเดี๋ยว โอ้โห นู่น คือเพิ่งลองใช้น่ะ เพิ่งได้วาร์ปอ่ะ ดูดิกี่นาทีเองอ่ะ ซื้อสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ สองพันยี่สิบเอ็ดปะล่ะ โอ้โห ดูความเร็วนะครับผม เร็วปรื๊ดเร็วปรื๊ด เรียกว่า speed booster รู้จักมา high speed อ่ะโอ้โห เอาดีเอาดี ใครมันจะ <laughs> speed booster อ่ะ speed booster แบบแบบปั่นไฟอ่ะแบบปรูดปรูด มันไม่ได้เอา Save the Best มา <laughs> แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยว patch หน้าเขา buff เซอร์นะเขา buff เซอร์เรื่องอะไร perk totem ถ้าเจอคนมาตีสี่อย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบว่าปวดหัวได้อะไอ้ perk totem มันนะ เฝ้าอยู่แถวๆเนี้ย อ่ะโอ้เฝ้าอ่ะอ่ะ น่าจะปล่อยเพื่อนทิ้งมั้ง เห็นนั่นแน่ ถ้าเกิดเผลอ กระชากโดนอีกตัวนึงนั่นคือแบบโคตรเทพเลย โอ้โห เป็นไงครับผม เซอร์สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือเจอตี้สี่นะ แบบมาสี่คนอะ ใครแล้วสามหมื่นสองครั้งนี้เท่าไหร่สองหมื่นไม่ถึง <laughs> โอ้โหหมื่นเก้า โอ้โห เซอร์สองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> แล้วผมก็จะประมาณนี้เจอเซอร์แบบ ปั่นไฟกันโหดร้ายแล้วแผ่นหน้าฆาตกรโดนโดน nerf อะนะครับผม nerf nerf มัน nerf เป็นตัวตัวนะ nerf ตัวโหดแต่ตัวลินตัวที่ผมแบบว่าเล่น ชอบชอบแบบตัวนั้นโหดอะแต่ nerf ก็น่าจะ nerf เจ็บเดี๋ยวลองมาดูนะแผ่นหน้าเป็นไงนะ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผมแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ